สวัสดีค่ะ น้องคริสติน เจ็ดขวบค่ะ อยู่ปสองวันนี้จะมาท่องสูตรคูณนะคะ เริ่มแม่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
ดีมากค่ะ ต่อไปแม่สามค่ะ
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
แม่สี่ค่ะ
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ด ยี่สิบ แปด
สี่แปด
สี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
แม่ ห้า
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
แม่หกค่ะ
หกหนึ่งหกหกสองสิบ สองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้า ห้าสิบหก
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
แม่เจ็ดค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบ เก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบหกแปดสิบสี่
แม่แปดค่ะ
แปด
แปดหนึ่ง
แปดแปดสองสิบ หกแปดสามยี่สิบ
สี่
สี่แปดสี่
สามสิบสอง
สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ด ห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้า เจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็น เก้าสิบ หก
แม่เก้า เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบ
สิบแปด
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบสี่
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
เก้าสี่
เก้าสี่ สามสิบหก
สามสิบหก เก้าห้า
เก้าห้าสี่สิบห้า
เก้า
เก้าหกหกสิบสี่
เก้าหกห้าสิบสี่
สิบสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหกสิบสาม
เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
เก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด
เก้า
เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
แม่สิบได้
แม่สิบ
สี่สิบสี่สิบสองยี่สิบแปดสิบสามสามสิบแปดสี่
สิบสี่
สิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบ สิบสิบหนึ่งร้อย
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเป็นร้อยสิบ สิบสิบสองร้อยยี่สิบ
โอเค